สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เรายังศึกษาพระคำของพระเจ้าในปฐมกาล บทที่เก้านี้ถือว่ามีหลายๆเรื่องที่สำคัญมากนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายที่จะนำมาศึกษาด้วยกันในบทที่เก้าของปฐมกาลนี้ก็คือเรื่อง ที่โนอาห์ได้สาปหลานของตัวเองนะ ในพระคำตัวนี้บอกว่าลูกหลานของฮามก็คือคานาอันนะจะจะต้องเป็นทาสของ เอ่อพี่น้องด้วยกัน ดังนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน ปฐมกาลบทที่เก้านะครับ ในข้อที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าหลังจากที่โนอาห์ออกจากเรือมาแล้วนะครับ ในนี้ได้ระบุว่าอาชีพของโนอาห์ก็คือการทำไร่องุ่น เป็นชาวไร่นะครับ แล้วก็เมื่อทำไร่องุ่นแล้วก็หมักน้ำองุ่นนะครับ แล้วก็กินจนเมาไม้เลยในพระคำตอนนี้บอกว่า ท่านได้ดื่มเหล้าองุ่นเมา แล้วก็นอนเปลือยกายอยู่ที่เต็นท์ของท่าน ฮามผู้เป็นบิดาคานาอันเห็นบิดาตนเปลือยกายอยู่จึงบอกพี่น้องทั้งสองที่อยู่ภายนอก เชมกับยาเฟตก็เอาผ้าพาดบ่า แล้วทั้งสองคนก็เดินหันหลังไปปกปิดกายของบิดาที่เปลือยอยู่ โดยมิได้หันหน้าดูกายของบิดาที่เปลือยอยู่นั้น เมื่อโนอาห์ส่างเมาแล้ว รู้ว่าบุตรสุดท้องทำกับท่านอย่างไร จึงพูดว่าคานาอันจงถูกแช่ง ให้เป็นทาสแสนเลวของพี่น้อง ท่านกล่าวด้วยว่า ขอพระเจ้าของข้าพระองค์ทรงอวยพระพรแก่เชมและให้คานาอันเป็นทาส ของเขาเถิด ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนยาเฟตให้ทวียิ่งขึ้นให้เขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชมและให้คานาอันเป็นทาสของเขาเถิด ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระธรรมตอนนี้ดูเหมือนโอ้โห คานาอันซึ่งเป็นหลาน แล้วในพระคัมภีร์ไม่ได้ระบุเลยว่าคานาอันมาเกี่ยวข้องอะไรกับการที่ฮามได้เห็นโนอาห์นอนเปลือยกายอยู่เพราะเมาเหล้าองุ่น ดังนั้นพระคำตอนนี้จึงชวนให้ น่าคิดในหลายๆด้านนะครับ และจากหลักฐานในพระคัมภีร์ได้ระบุชัดว่า ฮามเนี่ยเป็นลูกคนเล็กของโนอาห์นะครับ แล้ว เป็นคนเห็นพ่อเปลือยกายแล้วแทนที่จะปกปิดกายให้พ่อกลับไปบอก พี่อีกสองคนคือเชมกับยาเฟต นั้นเราจะเห็นว่าในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ได้เห็นถึงว่าแค่มองเห็นพ่อเปลือยกายอยู่เท่านั้นก็ ถูกแช่งสาปไปทั้งถึงหลานเลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าการที่พระคัมภีร์นี้ระบุ อย่างนี้ทำให้มีหลายๆอย่างที่ต้องตีความหมาย บางคนก็ตีความหมายแบบโหมันมีเหตุการณ์มากกว่าการเห็นพ่อเปลือยกาย แต่คงจะทำอะไรที่มันน่าเกลียดน่าชังมากกว่านั้นอีกเขาว่าอย่างนั้นนะถึงขั้นว่า เป็นการร่วมเพศกับพ่อเมื่อเห็นพ่อเมาเขามองขนาดนั้นเลยนะ ดังนั้น การตีความต่างๆที่มันนอกเหนือที่พระคัมภีร์ระบุไว้นั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆแต่น่าคิดตรงที่ว่าทำไมไม่สาปแช่งฮามล่ะ ทำไมบอกฮาม คานาอันที่เป็นลูกของฮามนั้นจะต้องถูกสาปแช่งคือไปเป็นทาสของญาติพี่น้อง มันน่าคิดจริงๆนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นหลักฐานในพระคัมภีร์ว่า โนอาห์คนนี้ไม่ใช่เป็นคนเละเทะ เพราะว่าถือเป็นคนที่ พระเจ้าบอกว่าไม่มีใครดี หรือชอบธรรมเท่ากับโนอาห์แล้วก่อนน้ำท่วมโลกแล้วหลังน้ำท่วมโลกไม่ใช่โนอาห์โอ้โหเมาไม้เป็นคนขี้เมาไปเสียผู้เสียคน แท้จริงเราต้องให้ความเป็นธรรมว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้ ไม่ได้เคย กล่าวร้ายว่าโนอาห์มาเป็นคนที่ดีต้นและปลายเสียนะครับ ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อหมักเหล้าองุ่นแล้วก็ทดสอบชิมดูแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนขี้เมานะครับ แกแกชิมดูนี่ชิมตรงนู้นองุ่นแบบนู้นองุ่นแบบนี้นะครับเพราะหลังน้ำท่วมโลกทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่หมดเลย แล้วก็อาจจะชิมแล้วก็เมาโดยไม่รู้ตัวอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราน่าคิดตรงนี้นะครับ แต่พระคำตอนนี้ระบุตรงที่ว่าคานาอันลูกของฮามนะ จะต้องถูกแช่งสาป ถามว่าคำแช่งสาปตรงนี้จริงๆแล้วมันคล้ายๆคำพยากรณ์ ที่มองเห็นนะครับ พอเราเท้าความไปในปฐมกาลบทที่แปดมีบางอย่างที่เราข้ามไป ในบทที่แปดถ้าเรามีโอกาสได้ ย้อนกลับไปดูนะครับในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ของบทที่แปดเนี่ยเราจะเห็นอย่างนี้ว่า พระเจ้าได้มองเห็นนะครับ ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดว่าพระเจ้า ทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไปแม้นว่ามนุษย์ไม่ดีถึงเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วตั้งแต่เด็กมาเราจะไม่ประหารสิ่งทั้งหลายที่มีชีวิตเหมือนอย่างที่เราได้กระทำแล้วนั้นอีก หมายถึงหลังจากที่โนอาห์ออกจากเรือมาแล้วถวายเครื่องบูชาเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่มีคำหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้คือ พระเจ้าได้เห็น เขาความคิดของบาปยังคงมีอยู่ในมนุษย์ตั้งแต่เด็ก แล้วจริงๆเป็นคำพยากรณ์ว่า คานาอันที่เป็นลูกของฮามนั่นแหละที่เป็นต้นกำเนิดแห่งบาปทั้งหลายที่สร้างรูปเคารพ มีเทพเจ้ามากมาย ผ่านทางลูกของฮามก็คือคานาอันนะครับฮามมีลูกหลายคนถ้าเราเห็นใน ปฐมกาลบทที่สิบถ้าเราจะมีศึกษาต่อไปเนี่ย เราจะเห็นว่าคานาอันเนี่ยเป็น เชื้อสายของชนชาติที่พระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลทำลายเจ็ดชาตินั้นน่ะแม้กระทั่งเมืองโสโดมโกมราเนี่ยก็เป็นเชื้อสายของคานาอันนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าใน พระธรรมของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่เก้าที่บอกว่าคานาอันลูกของฮามได้รับคำสาปแช่งเนื่องจากเป็นคำพยากรณ์ ที่พระเจ้าเปิดเผยให้ โนอาห์ได้เห็น แล้ว พฤติกรรมของฮามนั้นน่ะ ที่ไม่ได้ให้เกียรติบิดาแทนที่จะคลุมผ้าให้บิดากลับเอาเรื่องที่น่าอับอายของบิดาไปบอกคนอื่นถึงแม้จะเป็นเชมกับยาเฟสซึ่งเป็นพี่ก็ตามซึ่งตัวเองก็สามารถทำได้ นั่นน่ะพระเจ้าจึงพยากรณ์ว่าเขาโคงในความคิดจะไปถึงเนี่ย ลูก ของฮามก็คือคานาอันนี่แหละที่จะนำความบาปเข้ามาในโลกอีก มากมายนะครับ ดังนั้น พระคำตอนนี้เมื่อเราศึกษาเราเห็นก่อนก่อนบทที่เก้าคือบทที่แปดเราก็ไปดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องเอ๊ะทำไมโนอาห์ถึงพูดแบบนี้โอ้ก็พระเจ้าตรัสแล้วถึงแม้เขาคงในความคิดของมนุษย์ยังมีความชั่วอยู่ตั้งแต่เกิดเนี่ย แล้วก็คุณเล็งถึงนี่แหละ ถึงแม้ ตระกูลของโนอาห์พ้นจากการถูกสาปด้วยน้ำท่วมโลกแต่เชื้อบาปมันยังคงติดอยู่และจะผ่านไปทางฮามนี่แหละ โดยลูกของเขาคือคานาอันเนี่ย ดังนั้นพี่น้องครับเราจะเห็น การศึกษาพระคำของพระเจ้าเราต้องดูบทก่อนหน้าของบทที่เก้ามีอะไรบ้างแล้วหลังจากบทที่เก้าก็พูดถึงพงพันธุ์ของลูกหลานของอับราฮัมพงพันธุ์ของเชมพงพันธุ์ของยาเฟสพงพันธุ์ของฮามเราเห็นอ๋อมันมาอย่างนี้นี่เองที่โนอาห์ได้พูดถึงคานาอันก็เพราะ พระเจ้าเห็นล่วงหน้าว่าลูกของฮามคือคานาอันนั้นจะเต็มไปด้วยความชั่วความบาป ชีวิตเขาจึงตกเป็นทาสของญาติพี่น้องที่ไม่ได้ เต็มไปด้วยความบาปรูปเคารพต่างๆเทพเจ้าต่างๆก็เกิดผ่านทางคานาอันนี่แหละครับ ดังนั้น วันนี้เราจะเข้าใจว่าการศึกษาพระคำของพระเจ้าเราต้องมีโอกาสอ่านแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเราประทานสติปัญญากับเรา เพราะเราไม่สามารถที่จะเข้าใจพระคำของพระเจ้าด้วยความรู้ความสามารถของเราเองแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเปิดเผยเราเห็นความจริงเพื่อเราจะไม่ตีความหมายในพระคัมภีร์ตามอารมณ์ตามความรู้สึกของเราแต่เราก็หาหลักฐานในพระคัมภีร์ที่สามารถที่จะมารับรองความเข้าใจของเราอย่างถูกต้องได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านที่จะมีความชื่นชมยินดีในการที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าทุกๆวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ